ว่าไง
ฮัลโหลค่ะคุณน้า
เออ
คุณน้าครับพอดีมีมีเรื่องด่วนนิดนึง อ่ามีเหตุอย่างนี้ค่ะคุณน้า มีหมอหมอชื่อนานะ หมอชื่อนานะเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเอ่อตำรวจที่ชื่อมอนจู มอนจูนี่คือเป็นแฟนของมาโบนะที่เป็นสภาเราอะ ทีเนี้ยเหมือนว่าหมอนานะเนี่ยไปเรียก ตำรวจมอนจูเนี่ย ว่าอ้วนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแบบว่าทางมาโบได้ยินแล้วมาโบเนี่ย น่าจะหึงหวงนี่แหละไม่ค่อนข้างไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย มาโบก็เลยไป ไป เรียกเพื่อนมาก็คือยาหยีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นว่ามีการ แทงกันด้วย มีการแทงหมอนู่นนี่นั่น แบบไปแทงที่เก็บดอกมงดอกไม้บ้างอะไรบ้าง แทงคาชุดหมอเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยคุณนะ
โอ้โห ไอหมอคนนั้นอยู่ไหน
เดี๋ยว
ผมผมอันนี้ผม
ให้พีเคติดต่อค่ะ
ผมมาบอกว่าตอนแรกพี่ไมโลบอกให้ผมไปไปที่โรงพยาบาลครับแต่ว่านั่นแหละติดต่อให้ได้ครับมีเบอร์
เออ
อ่า
อยู่ให้
เดี๋ยวไปไปโรงพยาบาล
ติดต่อ
ชุดกูน่ารักไหมชุดกูน่ารัก
งั้นติดต่อให้เขาไปโรงพยาบาล
ไอไอแปน
ค่ะป้า
มึงมามึงมานี่มามึงมานี่มามามึงมานี่มาไอเหี้ยแต่งตัวโง่นะมึงเนี่ยฮะ
เอา
โว้ยเฮียไม่ดู ไม่ดูกูเลย
ฮัลโหลอยู่ไหนอะอยู่โรงพยาบาลไหม
ดูกูเข้ามาเป็นชุดนี้เป็นไง
อยู่อยู่โรงพยาบาลไหม
เฮีย
โอเครอนั่นแหละกำลังไป
เหี้ย แม่งเป็นเป็นสภา
นี่เนี่ยมันจะมันจะเอารถออก
คือเหมือนเหมือนหมอคุณนะเขาโดนตีวนลูปวนลูปเรื่อยๆมั้งแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไม่สามารถกลับเข้าเวรของเขาได้ปกติตอนเนี้ย
แม่ง คือหมอเรียกเพื่อน
ไม่ไม่ไม่สภาเรียกเพื่อนไปแทงไปทำร้ายหมอ
ไม่ใช่หมอ เรียกเพื่อนปกติและไอไอเวรตำรวจนั่นอยู่ปะ
อ่าใช่ ตำรวจมอนจูเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวหนู
ม่อนจูม่อนแจ่มเฮียเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูโทรเช็คการแล้วหากัน
เป็นสภาแท้ๆเด้อเป็ดเป็ด
ฮัลโหลพี่แลบ
เออกูลืม
พี่แลบมอนจูอยู่ไหมครับ
เกียดขับไปนู่นว่ะ
ใช่ มอนจูไม่น่าอยู่เหรอ
บอกมึงบอกมึงบอกอีแลบมาโรงพยาบาลดิ
ได้ค่ะ พี่แลบพี่แลบมาโรงพยาบาลหน่อยค่ะ ด่วนเลย
กูฉุนและไอสัตว์
ครับ
รบกวนเวลาเล่นวาโลกูเหรอ ฮะ
โอ้โห
อ้าวแล้วกูชนเลย ไอ้เหี้ย
กีตึงกีตึงกีตึง
อยู่ไหนพี่เค
เออดี กูเหนื่อยกับการแต่งตัวมึง
ครับ
เจ๊ป้าป๊า
พ่อสวัสดีครับ
พอดีหนุ่มโอ้โหอีกตัวหนึ่ง
พ่อหนูไปเล่นสงกรานต์
สวัสดีครับ
คนไหนเอ่ยหมอนานะ
อ๋อหัวหัวสีม่วง
หมอหัวม่วง
ดูท่าเดิน
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเล่ามา
คือ แบบนี้ครับนะ ก็คือ หนูอะมี ลูกคนเดียวกับตำรวจที่ชื่อมอนจูครับ แล้วทีเนี้ยครับ หนู ก็ถือว่ามันมันก็ถือว่าก็ก็สนิทกันอยู่ครับนะ แล้วทีเนี้ยหนูวันนั้นน่ะหนูอะ ไป ไปไปเล่นที่สอนอครับแล้วก็เห็นว่าเขาอะยืนกับแฟนที่เป็นชื่อมาโบอยู่ครับ หนูก็เลยวิ่งเข้าไปกะจะไปแกล้งอะครับก็เลย วิ่งเข้าไปทักเขา ก็เลยถามหนูอะจำไม่ได้ว่าคำแรกที่หนูทักเขาว่าอะไรครับนะ หนูหนูจำได้แค่คำถามที่หนูถามว่า อ่าเจอลูกบ้างไหมประมาณนี้ครับแล้วก็ เอ่อ เขาก็ก็ตอบว่าไม่เจอครับแล้วเขาก็เฟดตัวกันไปครับ แล้วก็พอวันต่อมาเขาก็ มาบอกคือผู้ผู้ชายที่เป็นตำรวจมอนจัวครับเขาก็มาหาหนูหลังโรงพยาบาลแล้วเขาก็มาพูด บอกว่าวันที่หนูอะไป เจอเขาหน้าสอนอะ คือหนูอะ ไปเรียกเขาว่าอ้วนครับหนูก็บอกเขาไปเลยว่าหนูหนูจำไม่ได้ แล้วว่าหนูอะเรียกเขาว่าอะไรครับ แล้วเขาก็ อ่าบอกว่าหนูอะกับแฟนเขาบอกว่าเขากับแฟนเขาได้ยินว่าหนูเรียกเขาว่าอ้วน แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าการที่หนูเรียกเขาว่ากับแฟนเขาอะการที่หนูเรียกเขาว่าอ้วนต่อหน้าแฟนเขาอะมันถือว่าไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติอย่างมากแล้วเขาก็มีอารมณ์ครับหนูก็เลย มีอารมณ์ครับก็เลยกุก็เลยพูด กับมอนจูไปตรงๆเลยค่ะว่า หนู ขอโทษก็ได้คือเขาบอกว่าให้หนูไปขอโทษหนูบอกว่าหนูขอโทษก็ได้แต่ว่าหนูจะขอโทษแค่วันนี้ วันเดียวเท่านั้นถ้าวันอื่นหนูจะไม่ขอโทษด้วยความโมโหค่ะ แล้ว ทีเนี้ยครับ เขาก็ อ่าพูดโทรศัพท์ด้วยความโมโหกับกับคนในมือถือประมาณว่า หนูอะ ไม่ ไม่มีจิตสำนึกครับ อืมในการที่จะขอโทษ ด้วยความที่หนูได้ยินด้วยครับหนูก็เลยโกรธโกรธมากๆเลยแล้วก็ ก็ก็รอ แต่ว่าหนูอะไม่รู้ว่าเขาอะเรียกผู้หญิงคนนั้นอะมาทำอะไรครับ
ไม่ก็คือเราเรียกเขาว่าอ้วนหรือเปล่า
หนูจำไม่ได้อันเนี้ยคือหนูอันเนี้ยครับนะหนูจำไม่ได้จริงๆว่าหนูอะเรียกเขาว่าอะไรแต่หนูจำได้แค่ว่าหนูถามเขาว่าอะไรครับ
แล้วเราเคยเรียกเขาว่าอ้วนไหม
อ่าไม่เคยเลยครับหนูจะเรียกว่าอาจู หรือไม่ก็มอนจู หรือว่าเองประมาณนี้ครับนะ หนูไม่รู้แต่คือแต่
ไอ้คำว่าอ้วนนี่โผล่มาจากไหนเนี่ย
แต่หนูมีลูกชายชื่ออ้วนครับ หนูหนูจำไม่ได้ว่าหนูถามเขาว่าเจออ้วนครับ
อ่ะพี่ถามผิด เองสนิทกับไอ้กมอนจูไหม
ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็สนิทก่อนครับก่อนที่เขาจะมีแฟนก็สนิทถือว่า คุยได้ไปไล่เคสด้วยกันตลอดครับนะ แล้วก็อ่าไล่เคสจนลูกสาวของหนู ไปขอเขาเป็นป้าทั้งสองคนเลยแล้วก็ลูกชายหนูที่ชื่ออ้วนนะครับก่อนหน้านี้ก็เรียกเขาว่าป้า แต่ว่าหนูเคยคุยกับเขากับเคยเคยคุยกับ มอนจูไปแล้วเรื่องลูกชายอะครับที่ชื่ออ้วนนะครับ มอนจูบอกว่าถ้าจะเรียกอะเขาไม่ได้ติดครับ ประมาณนี้
อืม
หนูก็เลยไม่มั่นใจกับคำถามต่อไปว่าหนู พูดถึงลูกชายของหนูหรือเปล่า ประมาณนี้ครับหนูก็เลยจำไม่ได้ว่าหนูหนูเรียกเขาว่าอ้วนหรือเปล่า แต่หนูบอกได้แค่ว่าหนูมีลูกชายชื่ออ้วนครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
อ่า แล้วทีเนี้ยครับ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาแล้วเขาก็ลงรถมาแล้วเขาก็พูดประมาณว่า อีหมอ คนที่มันตอแหลอยู่ไหนประมาณเนี้ยครับเนี่ย แล้วทีเนี้ย มอนจูเขาก็ พูด เหมือนเหมือนเขาก็พูดแบบว่าอ่ะเนี่ยคนนี้ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ เขา หนูหนูจำตอนนั้นไม่ได้แล้วก็คือ
โอ้โหจำไม่ได้อีก
ก็เขาก็บอกว่าประมาณว่าอยากรู้จักไหมล่ะถ้าอยากรู้จักอ่ะ ก็ เดี๋ยวจะทำให้รู้จักยาวๆ ครับหนูก็เลยบอกว่าด้วยความที่หนูได้ยินเขาว่าหนูหนูก็เลยโมโหครับหนูก็เลยบอกว่า สวัสดีครับหนูชื่อนานะแล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีครับเขาชื่อยาหยี แล้วหนูก็บอกว่าสวัสดีครับคุณยาหยีก็คุยอะไรกันต่อทีนี้หนูไม่แน่ใจครับ หนูก็จำได้อีกทีก็คือหนู
คือมันจำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
อ่าไป ตื่นอยู่ในห้องสามแล้วครับ ครับแล้วก็น้องมาเล่าให้ฟังว่า เขา แทงแล้วเขาก็ปล้นครับแล้วตำรวจก็ตีไปส่ง ที่สอนอครับ แล้วหนูก็เลยมายืนคุยกับพวกลูกอะครับเนี่ยไอ้คนเนี้ยครับนะชื่ออ้วน
แล้วเองใส่ชุดหมอหรือเปล่า
ตอนนั้นหนูพักร้อนครับนะ หนูหนูก็เลยไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรครับเพราะว่าอยากให้เรื่องมันจบ แล้วพอวันต่อมาครับลูกก็มาพูดกับหนูว่า อืมมอนจูเขาไม่ต้องการคำขอโทษแล้วประมาณเนี้ยครับ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับใครคืออะไรวะ
คือแฟนเขาไม่ต้องการคำขอโทษแล้วเขาพูดกับหนูแบบนี้ แล้วก็มันก็เข้าสงกรานต์พอดีหนูก็เลย ไม่ได้คิดอะไรครับแล้วหนูก็พอ เมืองเปิดหนูก็กลับมาเข้าเวรปกตินอกจากว่ามันหมดพักร้อนคือแล้ว
เดี๋ยวก่อนถามก่อนนะยาหยีเกี่ยวอะไร
ครับ เออไม่ไม่รู้เลยครับ คือตอนที่เขามาครับหนูอ่ะพูดกับ
โอ้โหเล่าโคตรงงเลย
อาจูไปตรงๆครับว่าทำไมหนูต้องขอโทษยาหยีด้วยเพราะว่าหนูอ่ะไม่เคยทำอะไรกับยาหยีเลยไม่เคยทำให้ยาหยีโกรธหรือว่าเกิดปัญหา
คือสรุปนะไอคนชื่ออาจูเป็นแฟนยาหยีหรือเป็นแฟนมาโบ
อาจูเป็นแฟนกับมาโบครับ
โอ้ย
หยีเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนของมาโบ
แล้วหยีมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้หนูก็ไม่รู้อะครับหนูก็เลยคือหนูก็เลยไม่ขอโทษครับนะหนูเลยพูดกับจูไปว่า ถ้าหนูขอโทษยาหยีแล้วอะหนูต้องขอโทษมาโบด้วยไหม แล้วเขาก็บอกว่าเองต้องขอโทษด้วยเองต้องขอโทษทั้งสองเองต้องพูดขอโทษสองครั้งเขาพูดแบบนี้ครับใช่ไหมอ้วน
คือตอนเนี้ย พี่กำลัง
คือ
พี่เอาอะไรจากเองไม่ได้เลยเพราะว่าเองแบบเองจำอะไรไม่ได้เลย
คือหนูจำจำได้แค่หนูรู้หนึ่งคืออย่างเงี้ยครับนะคือหนูอะ อ่าคืออาจู มาว่าหนู แล้วก็อาจูเป็นแฟนกับมาโบ แล้ว ค่ะแล้วอาจูก็เรียกยาหยีมา ฟังที่หนูคุยกับอาจูครับ แล้วจะให้หนูขอโทษ อ่าอารมณ์เหมือนจะให้หนูขอโทษ ยาหยีขอโทษ ขอโทษใครวะขอโทษบาโบ
ตามยาหยี
ผ่านยาหยี ใช่ไหมช่วยมีหน่อย
ใช่ครับนี้
ครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันคุยด้วยอารมณ์อะครับนะ แล้วยาหยีเขาก็ แทงครับ ครับแล้วทีเนี้ย อ่าด้วยความที่ ลูกก็มาบอกว่ามันจบแล้วครับหนูก็เลยกลับเข้าเวรปกติ แบบนี้ครับนะแล้ว เขาก็ มาแทงตอนหนูไปเก็บดอกไม้ตอนในชุดหมอครับ แล้วเขาก็ อ่ามาหาผอหมอครับแจ้งว่าเขามี story กับหนูครับให้หนูออกเวร แล้วหมีก็เลยให้ไปคุยกันสองคนนะครับหนูก็เลยถาม กับตัวยาหยีไปว่าหนูอะทำอะไรให้ยาหยีโกรธหรอเขาก็บอกว่า หนูอะ ไปว่าเขาว่าเสือก แล้วก็หนูกวนตีนเขาเขาก็เลยจะเล่นหนูครับ
เอา
แล้วทีเนี้ยเขาหมีก็เลยให้หนูออกเวรเพื่อไปเคลียร์ปัญหา หนูก็เลย แล้วคือล่าสุดหนูไปคุยกับเขามา เขาบอกว่า เขาจะจบก็ได้แต่เขาเรียกเงินสองล้าน บอกบวกกับคำขอโทษ ซึ่งหนูไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะ หนูก็เลยบอกเขาว่าหนูอ่ะไม่มี ให้เขาเขาก็บอกว่าเขาก็จะตีแบบนี้ไปเรื่อย ครับแล้วหนูก็เลยเรียกน้องกลับ
เออ
มาที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็มาแทงหลังโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งครับ น้องบอกให้ฟัง แล้วก็หนูก็มาจำได้อีกทีก็คือหนูนอนเตียงอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ แล้วเขาก็มาพูดกับเนี่ยกับลูกชายหนูว่า ไม่จ่ายก็ไม่จบ ซึ่งตอนที่อยู่แลนแดงอะครับนะก็จะมีตำรวจที่ชื่อมอนจูด้วย แล้วก็จะมียาหยีแล้วก็จะมี มาโบอยู่ด้วยครับ
คนชื่อมอนจูออกเวร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพักร้อน
ครับอ่าเขาก็ พูดคนคนชื่อ คนที่ชื่อยาหยีอะก็ไม่ใช่คนที่ชื่อมาโบครับเขาก็บอกว่าหนูอะเอาเรื่องเขาไปพูดเสียหาย ซึ่งณขณะนั้นนะครับคือหนูก็บอกเขาไปแล้วว่าหนูอะไม่เคยเอาเรื่องเขามาพูดเลยหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยคุยกับใครมาก่อน จะมีเป็นแค่ลูกสาวหนูที่รู้แล้วลูกสาวหนูก็บอกป้าเขาแค่นั้นค่ะ แล้วหนูก็เลยขอโทษเขาขอโทษคนที่ชื่อมาโบครับ เขาก็บอกว่าเขาได้ยินนะแต่ว่าเขาไม่ยอมรับเขาพูดประมาณนี้ครับ อืม
เวรกรรมเป็นการเล่าเรื่องที่ต้องใช้ความเข้าใจสูงมาก
ใช่ครับ
ถึงจะจับใจความได้นิดหน่อยเฮ้ยมึงเรียกไอ้นี่มาดิเมโล
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แปดสี่ครับ
เรียกใครคะนะ
เรียกมาดิเรียกมาเลยไอ้ตัวเนี่ยไอ้
อ่ะ
ม่อนแจ่มไอ้ห่าอะไรเนี่ยม่อนแจ่มมาโบ
ตู้หมู
ยาหยีอะเรียกมานี่เรียกมา
พี่ออกแนวจะไป
โอ้ยไม่ต้องโทรกูประกาศเอง
ใคร อ่ะ
มอนแจ่มเฮีย
มอนมอนจูนะมอนจู
กะ
มอนจูนะมอนจู
กะจะไปเที่ยวไง พี่อยากพักผ่อน
เชียงใหม่อ่ะ
มอนจูมาโบ
เสน่ห์แรงซะแล้ว
ยาหยีด้วย
ยาหยี
บอส บอส
ก็ว่าแล้วทำไมยาหยีมันทัก
มัน
ข้อความฉันมา
สู้ครับ
ทำไมกูประกาศไม่ได้อ่ะ
อ้าว
น้าใส่ยศตำรวจ
พี่อยู่รถตำยศ
นะสเล
แล้วมึง
ตำรวจ
สพีอยู่ครับบอส
มียศสภาไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวหนูประกาศให้
กูกูมีกูมีไอ้ใครมี
เมโล
เมโลมีมึงประกาศเลย
เออว่าไงขยะของพี่
อย่าเรียกว่าขยะขยะเปียกตัวนี้
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้เชี่ยนี่ชื่ออะไรวะไอ้จิ๋ว
อ่ะพี่
อาแล
มึง
พี่
ปค่ะ
เออไอ้แรป
แลบแลบ
อาแลปค่ะ
จ๋า
เออ
จ๋าจ้าเอา
มึง ลูกกิ้งเมาส์มึงดังมาก
อุ้ยขอโทษครับบอส
มึงกดค้างเหรอ
มัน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 เผลอครับปากมันเอือบเอือบตลอด
เอ้ยหมอใครไม่เกี่ยวไปเข้าไปทำงานได้แล้ว
ดีรอนี่อะ รอมันเช่า
เอาข้าวทำอะไรกันสิ
จอนจอนไปนอนแล้วเหรอ
เบเบเบถอดรองเท้าทีได้ไหม
กูฟังไอ้คนนี้เล่าเรื่องแล้วกูแบบมึนเลย กูมึนจนกูแบบจำชื่อไอ้แรปไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาวะ
สีผมกูเหมือนมึงชิบหายเลย
กูมองอยู่นานแล้วว่ามึงเป็นใคร
ตอนสงกรานต์มาดิ
ยังวัยรุ่น
ไปโลกมาประกาศเรียกอีกรอบดิ
เห็นละเห็นละเห็นละ อืมดีละ ดีละดีละ
มันอยู่ไหมนะ แล้ววันนี้เราได้คุยไหม
อืมดีแล้วที่เห็นอะ
ฮัลโหลเอ้ยไอ้หนูเองได้คุยไหม
หนูเหรอคะ
วันเนี้ยได้คุยไหม
ก็ไปคุยที่แลนแดงมา
ล่าสุดเมื่อไหร่
อืมเมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆครับ
ชิบหายแล้วเขาจะอยู่ไหมเนี่ย
อืม อืม
โอครับพี่อยู่ไหมครับพี่
แค่เดินออกมาให้
เชื่อมาโอเคครับ
มึงโทรไปหาเขาแล้วมึงถามว่าเขาอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาเขากำลังมาครับถามว่าอยู่ไหนครับ
ถ้าเขาอยู่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเขาจะรับเหรอ
กำลังมา เออเออเขาเขาอยู่แหละเขากำลังมาถามว่าอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ค่ะ
ไอ้ไอ้หยีเล่าเล่าของมึงมาอ่ะส่วนของมึงอ่ะ
สวัสดีครับนะ
เออ
ส่วนของหนูคืออะไรกับกับอีเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
เออเล่ามาเล่ามา ไอ้ไอ้มอนจูอยู่ไหมมอนจูอะไรเนี่ย
น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วครับหนูก็กำลังจะไปแล้วเหมือนกัน แล้วส่วนของหนูเหรอคือ เหมือนกับว่า เหมือนเขาอะเหมือนตอนแรกเหมือน จูอะเออจะให้เขามาขอโทษใช่ไหม แล้ว หยีก็บอกว่าเออมาโบบินไปแล้วแล้วเขาก็เลยแบบให้หยีมาแทนหยีก็บอกว่าเออโอเคมาก็ได้มาทำไมเขาบอกว่าก็เออเหมือนมารับรู้เหมือนคือในใจหยีอะตอนที่หยีกำลังคือหยีไปเก็บยาอยู่หยีก็คิดว่าเออสงสัยเขาคงจะแบบ จะแบบเออฝากเราไปขอโทษหรือเปล่าแล้วคือเขาบอกว่าเขาจะไม่ว่างใช่ปะ เนี่ยเช่นอีเนี่ยบอกว่ามันจะไม่ว่าง แล้วมันหยีก็เลยนึกว่ามันอะจะมาขอฝากหยีขอโทษแล้วแบบถ้าสมมติว่ามาโบมาตอนไหนอะก็ค่อยจะมาขอโทษอีกทีนึงแต่พอหยีมาถึงหน้างานเนี่ยมันก็พูดว่า ทำไมกูต้องขอโทษ เพื่อนแฟนเอง อะไรประมาณเนี้ย นะหนูเบอร์เบอร์ละ อืมประมาณเนี้ยแหละครับก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเขาพูดว่าหนูเสือกอะนะอ่ะง่าย
อ่ะเขาพูดถูกไหม ไอ้หมอหัวม่วง โอ้
ยังไม่ได้ยินเสียงมันอะ
เอาครับ คือหนูอ่ะพูดแค่หนูอ่ะพูดกับอาจูอะค่ะว่าคือหนูต้องขอโทษสองครั้งหรอหนูต้องขอโทษเพื่อนเขาแล้วก็ขอโทษ อ่าแฟนเขาด้วยใช่ไหมหนูบอกว่า ก็อย่างที่หนูพูดนะคะนะหนูบอกไปว่าหนูทำไมหนูต้องขอโทษเพื่อนเขาด้วย
เอางี้ดีกว่าหยีใครใครเรียก
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดกับเพื่อนเขา
ไม่ไม่ไม่
เองใครเรียกเองมา
ไม่นะหนูต้องอธิบายก่อนว่าคือเนี่ยเขาพูดไม่ถูกเพราะว่าผู้ผู้ชายอ่ะเขาอยากให้เหมือนแบบว่าอ่ะเหมือนกับพ่อแม่ไม่อยู่ใช่ปะแล้วเขาบอกว่าเขาอะจะไม่อยู่หลายวัน หมออ่ะมันบอกว่ามันจะไม่อยู่หลายวันเขาก็เลยอยากให้หยีมารับรู้ก่อนหมายถึงเหมือนกับว่าเออถ้าคุณมีเจตนาแบบถ้าคุณรู้สึกสำนึกผิดจริงๆอ่ะก็คงจะต้องมาแบบ เออขอโทษแต่เพื่อนเขาก็ไม่อยู่อ่ะแต่คือหยีอยู่อ่ะก็เลยเออฝากบอกเพื่อนเขาก่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเจตนาหยีคิดว่าอย่างนี้ไง แล้วผู้ชายเขาก็คิดว่าเขาจะสำนึกผิดจริงๆแต่คือความหมายของเขาเขาคิดว่าจะมาขอโทษหยีทำไมซึ่งมันก็ถูกมันไม่มันไม่ใช่เรื่องของหยีเหมือนกันเออเขาจะมาขอโทษหยีทำไมเออมันก็ใช่แต่คือก็อธิบายไปแล้วว่าก็เหมือนแบบฝากขอโทษอะแต่คือเขาเข้าใจว่าเออต้องมาขอโทษหยีแล้วก็ไปขอโทษตรงนู้น
ก็คือเอาง่ายๆเลยนะคือผู้ชาย เป็นคนให้เองมารับคำขอโทษ แทน
เหมือนแบบว่าให้ให้มาแบบว่ารับรู้หน่อยว่าแบบเออเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่นะ หมายถึงเนี่ยอีหมอเนี่ยมันจะไม่อยู่นะ
เพื่อ
เออ
เพื่ออะไรวะ
เอ้าเหมือนกับแบบว่าแบบจะตั้งใจแบบขอโทษ
เอ๊ะ
ขอเข้าหนึ่ง
จริงๆอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะ
กระเป๋าอะไรพี่
สองแปดสอง
อ่ะงั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงแล้วโอเค
ไม่เกี่ยวกับหนูยังไง
ไม่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงแล้วเดี๋ยวมึงไปคุยกับเขาเอง
สองแปดสอง
มึงเคลียร์มึงเคลียร์เขาก็เคลียร์ปกติไปเลย
เกี่ยวกับใครกับเนี่ยเหรอ
เออ
เอ้าหนูก็มีเรื่องกันอยู่นี่ไง มันคือจบไปแล้วนะไอ้เรื่องเนี้ยคือมันจบไปแล้วหมายถึงแบบว่ามาโบกับกับอีหมอเนี่ยมันจบไปแล้วแต่ตอนเนี้ยคือเหลือติดตรงที่มันอะมาปากดีกับหนูไงแล้วก็แบบไม่หยุด
อืม
ไม่คือผมปากดีอะไร
เนี่ยนะมันก็จะวนอยู่เหมือนเดิมอ่ะหนูก็ขี้เกียจจะพูดแล้วอะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยคือรอบที่ ห้าที่หกแล้วมั้งมันก็จะถามว่ามันปากดีอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือเองเรียกเงินเขาด้วยสองล้านถูกต้องไหม
ใช่ครับ เพราะว่าหนูบอกแล้วว่าหนูยาว
หลบไปได้อย่าบัง ไม่โลไป ไปเบิกมาดิ เบิกมาจ่ายเลย
เบิก สองล้านใช่ไหมคะ
เออ ไม่เป็นไรให้มันจบไปเถอะ ให้มันจบไปเถอะผมว่าไอ้ไอ้หยีแบบ หยีไอ้หยีอะผมมองว่าไอ้หยีน่าจะโดนบิ้วมาปกติหยีมันไม่ใช่คนแบบนี้ไง มันเป็นคนแต่มันเป็นคนรักเพื่อนเว้ย
ให้เอาให้ใครครับ กระเป๋าเลย
ไอ้หยีอะ
ๆสองสองแปดครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับนะ
อ่าเรียบร้อยหยีขอบคุณมาก
เอาคุณครับ
เอาแล้วมึงกลับไงเพื่อนมึงมาส่งนี่
ใช่ครับเป็นหนูให้เขามารับ เออพี่โอเคปะเนี่ย
อะไรนะ
พี่โอเคหรือเปล่า
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่
หนูหาเรื่องปวดหัวให้ปะเนี่ย
ไปไอไอแรป
ครับบอส
ไอแรปไอสภากับสภาด้วยไอเอาตำรวจสภาไปนู่นด้วย
ได้ครับบอสเขาเจ้าตัวไปใช่ไหมครับ
ไม่มันอยู่หรือเปล่า
ไม่น่าอยู่ครับ
ไม่อยู่ก็เอาแค่เราเนี่ยแหละปะ
สวัสดี สวีดัต ดีมิยาบิ
อ่ามึงเอาคนอื่น
นะครับอันนี้หนูก็กลับเข้าเวรได้ปกติ
thank you มากนะเรื่องนั้นเดี๋ยว
เชิญตามสบาย
ขอบคุณนะครับนะ
พี่ติดต่อไปอีกทีนึง ถ้าความดี
แม่ง
โอ้โอ้นะ
กูไม่เคยเจอใครเล่าเรื่องงงเหมือนไอ้หมอคนนี้เลย
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่พอนะไอ้เฮียตำรวจกับไอ้ไอ้ ไอ้มาโบเนี่ยทำกูฉุนกึกเลยกูบอกให้
อืม
ไอ้สัตว์มึงรู้มึงรู้อยู่แล้วไอ้เฮียว่ามึงเป็นหน่วยงานอะ
ใช่
มึงเป็นหน่วยงานด้วยกันอะ
นั่นแหละหนูหนูถึงงงว่าแบบ ทำไมมันถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ
ไอ้เฮียแต่มึงเสือก ให้คน เออ